โอ้โห
สายของเล่น
เอ่อทุกคนเก็บมือ เก็บมือเลยนะ เก็บมือ มี มียะ น้องไปเอามืออะไรมา
โอ้ย
เฮ้ย มือใครอะ
น้องไปเอามือนี่มือคอปะเนี่ยตัวไหนเนี่ยน้อง
นี่เล่นตัวแพงเลยนะเนี่ยเนี่ย มือคอเลยนะลูก
ห้าวันนี้นี่ต้องบอกเลยว่าเรามี mission
วันนี้นะคะเราน่ะจะไป บ้านของมาริโอ เมาเรอ
ใช่
พี่โอเนี่ยเขาเป็นคนจริงจัง เวลาเขาเก็บสะสมอะไรหรือเขาอินกับอะไรอ่ะเขาจะจริงจัง
เขาเนี่ยเป็นคนหาหลายๆอย่างให้ผมไม่ว่าจะเป็นรถไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์อีกอันหนึ่งที่เขาลึกมากเลยก็คือของเล่นเราเนี่ยก็เลยเตรียม กับพี่โชผู้จัดการสุดสวยของมาริโอพี่ถ่ายของเล่นมาให้ผมดูหน่อยนี่ว่าโอ้เนี่ยตอนนี้มีอะไรบ้างเขาก็ถ่ายเขาส่งมาให้ผม นี่ อันผมเนี่ยก็ไปหาของลอกเลียนแบบที่คล้ายคลึงกับของเขา
เขาอ่ะจะมีตัวหนึ่งที่มีแขนแล้วก็มือแบบนี้แล้วมือหัก
ครับ หลายหมื่นอะ หลายหมื่นลูกเราหล่นพื้นแล้วเราจะมาดู reaction กัน
ฮัลโหลพี่โช หนูกำลังออกกันแล้วนะจ๊ะพี่
ผมอธิบายคร่าวๆแล้วกันก็ให้ทำเป็นดูของและกี้เนี่ยเอาเอาของที่เราเตรียมไว้เนี่ยพี่โชให้ลูกถือและลูกทำหล่น
อยู่กับลูก อ่า
แบบนั้นเดี๋ยวเจอกันครับพี่ ครับผมนี่นี่ผมผมเปลี่ยนละไม่ต้องให้ให้ลูกทำเพราะว่าเราไม่อยากให้ลูกมาทำในขว้างของขว้างอะไรเราไม่อยากให้เด็กเป็นแบบนั้นคุณทำเองไงแต่คุณอุ้มลูกไง
จริง
ไอ้ยคุณต้องทำได้สิเพราะว่า acting มาสิบห้าสิบหกปีแล้วนะ เออเอ้ยแต่อย่าลืมนะเขาก็ actor เหมือนกันนะ
นั่นน่ะสิ
เออ เฮ้ย
ไม่รู้ล่ะไปเดี๋ยวไปดูกัน
โอเคนะแต่คุณทำนะเราจะไม่ให้ลูกทำนะ
โอเค โอเค
โอ้โหนี่เราเดินมานี่ต้องบอกเลยนะว่าเราเดินมานี่เรามาไกลมากเลยนะเนี่ย
น่าเกลียดรถจอดอยู่ข้างหน้า พ่อทำเป็นแอบเดิน
อาจจะบ้านนี้แน่นอน
ใช่ เพราะว่า
เพราะว่ามีรถแบบนี้จอดนี้ต้องบ้านนี้แน่นอน
นี่ มีรถวินเทจจอดอยู่นี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณถือนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมขอใช้ส่งพลังจิตเรียกเขานิดนึง
อ้าวพลังจิตเรียกสิ เอ้ย
เฮ้ยพี่ป๊อก
อ๋อ
เฮ้ย
พี่ส่งพลังจิตมาหาผมปะเนี่ย
ใช่นี่อ๋อ
พ่อบอกอ่าอานี่นางมา
ผมได้ยินอะไรอ้อๆเนี่ยแหละเออ
นี่
โอ๊ย
ผมบอกแล้ววันนี้ผมจะมาบุกบ้านมาริโอเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยมาริโอเนี่ย
เพราะ
คือ
ไอดอลเหรอ
อาจารย์ของอาจารย์
อาจารย์ของอาจารย์
เรื่องอะไรพี่เรื่องไร้สาระ
เรื่องที่หนึ่งเลยเรื่องรถ
เน่
เรื่องที่สองเลยเรื่องมอเตอร์ไซค์
เน่
เรื่องที่สามเลย
เรื่องอะไรของเล่น
ของเล่น
ได้ข่าวว่าเป็นแก๊งพังของเล่นด้วยนะเด็กสองคนนี้
เอ้ย
อันในระดับหนึ่ง
แต่พยายาม
ในระดับหนึ่ง
ในระดับ
แต่พยายาม
ใช่แล้วก็พวกคุณครับต้องช่วยกันระมัดระวังเป็นอย่าง
พ่อคน
ช่วยระวังด้วยนะมิย่า
ดี
ระวังเป็นอย่างดีนะ
มิก้า
เข้าใจไหมคะโอเคนะคะ
เขาเหมือนไม่ได้ฟังเราเลยครับแดดดี
โอเค โอเคอ่ะมาเข้ามา
เฮ้ยคนมีก้าเขาให้ผมอุ้มอ่ะ
โอ้โห มี
ว้า
ก้า
ว
มีก้าบอกอะไรเยอะแยะนี่จักรยานอะไรก้าชอบคันไหนคันนี้ไปเลยมีก้าไป
พื้นพื้น
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห เอาละโว้ยพี่เอ้ยต้องเฟี้ยวเฟี้ยวเลยเหรอว้าว เสียงมอไซค์ทำเสียงไงคะ ใครบอกให้ถือ เออเอาดิ
อุ้ยมีคันนี้ด้วยอ่ะโอ้พี่ขอลองได้ไหม สามารถป่ะ
ได้เลยพี่ป๊อก
พี่ก้า
ฉันว่าไม่ใช่ลูกชอบหรอกฉันว่าเธอเนี่ยแหละที่ชอบ
ก้าครับไปแล้วนะ
มาแล้วเขาขึ้นชัยแล้ว
โอ้โห มันใหญ่เราอ่ะ
ทำอย่างเงี้ยโดนผมแน่
นั่นไง
ผมจัดให้ครับ daddy ตัวนี้มีฮะ
อ้าวคุณคุณนี่ร้ายกาจมากแป๊บนึงคุณบอกคุณจัดให้เลยนะคะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย มาอะไรขนาดเนี้ย
คนอยากนั่ง
อะไรขนาดเนี้ย
ไปไหนวะ
น้องบ้านเขาน้องจะขึ้นบ้านเขาอย่างนั้นได้ยังไง
หนูเข้าบ้านผู้ชายอย่างนี้ไม่ได้นะลูก
ฮะ เออเอ้ยเดี๋ยวดิ
ฮะ
ยังไงเนี่ยลูกสาวจะขึ้นบ้านผู้ชายเนี่ยฮะ
ไม่ได้ไม่ได้แต่ถ้ามาบ้านอาโอได้เสมอ
อ๋อโอเคบ้านอาโอได้เสมอ
แต่อยู่ที่ว่าอาโอเขาจะต้อนรับหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ต้องแชร์กันแชร์กัน
ขึ้นคันใหญ่ โอเค ไหนนั่งยังไงนั่งยังไง
อ่าแล้วจับยังไงคะ
ขาเหยียบตรงไหนลูกขาเหยียบ
บึมบึม
นี่เขาไม่สนใจตอนนี้เขาชอบคันนั้นน่ะ
บิด บิด อ่ะรอก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวมีย่าลงใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
เดี๋ยวนี้จะได้ซื้อรถคันเล็กแล้วแหละ
ใจเย็นเย็น จะหักแล้ว
นี่นี่แบบนี้แบบนี้
ฮะ
แบบนี้จำได้ไหมที่เราเคยคุยกัน
ว่า
ว่าเรากลัวมากเลยว่า เราจะมีลูกที่ไปอยู่ในตามห้างอ่ะแล้วเวลาไม่พอใจกับพ่อแม่
เออ
ลงไปดิ้น
แล้วลงไปนอนดิ้นกับพื้นอ่ะเราจะบอกเฮ้ยเราจะมีลูกงั้นเหรอวะ
แล้วเป็นไง
วันนี้พี่คิดแล้วมีมี
แน่นอน มีแน่นอน
ยังไม่ได้ไปห้างเลย
นั่นน่ะเนี่ย
เจอกันทุกห้างสรรพสินค้าได้นะคะ เด็กที่นอนไปลงชักอยู่ที่พื้นนี่ค่ะมีก้าและ
อ่า เรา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 ไปดูอย่างอื่นบ้างไหมอ่ะ
มีย่า อ่ะอ่ะเราขึ้นข้างบน ไปไปไป
อ่านี่แล้วเราก็เข้ามาข้างในนี่นะฮะ มีรถเต็มไปหมดเลยนะฮะ
โมเดลพี่ป๊อกอันนี้เก็บมาตั้งนานแล้ว
นี่ อันนี้โอ้เก็บมาตั้งแต่เด็กเหรอ
ใช่ พวกรถโฟล์กมันก็จะมีแบบหลายอย่างแบบว่า แต่ละปีแต่ละ
อยากรู้ว่าทำไมโอ้ถึงชอบรถโฟล์ก
เพราะว่าพ่อเป็นเยอรมันไงพี่ป๊อก เอาพี่
แล้วพ่อคุณเป็นคนจีนคุณไม่เห็นชอบแบบอะไรจีนๆเลย
พ่อผมไหหลำ
แล้ว
ผมเลยไหล
พอจบไปที่เยอรมันเขาเถอะ
โอเค
ไหหลำนี่พี่ป๊อกกับพี่ติ๊กนี่เหมือนกันนะพี่ติ๊กเจดนี่เป็นไหหลำนะพี่รู้ป่ะ
ติ๊กเจ็ด
ติ๊กเจษฎาพร
เจษฎาพรผลไม้อะ
ผล
ผลดี
เขาอะครับ
พี่ก็ไม่แก้เลย
เออพี่ไม่เก็ตอยู่ เขา
พี่ติ๊กพี่ติ๊กเจดเขาเป็นไหหลำเหมือนกัน
เหรอ
ไหหลำจะหล่ออะพี่
เรา หน้าเหมือนติ๊กเจษฎาพรขึ้นมาเลยเนี่ย
อย่าเลยอย่าเอาผมไปอย่าเอาผมไปอย่างนั้นเลยเดี๋ยวเรามูฟกันเถอะ
เออจ้ะ
ผมอยากไปดูของเล่น
ไม่ดูกันน้ำมันผมอะผมอยากโชว์กระป๋อง
อ่ะดูน้ำมันดูหน่อยโอเคโอ
เออ
น้ำมันผมอะโอ้ผมไม่ดูเลย
เคโอเค
เออทำไมอะไรอ่ะ
นี่อะไรอะ
อะไรอ่ะ
นี่
นี่
นี่คือแบบผมจัดมาเพื่อคุณป๊อกเลยแล้วก็มากกี้
นี่
นี
เพราะว่าเอ่อมันเป็นสายกระป๋องคือคุณคงไม่อินอะผมบ้ากระป๋องพี่
่ มัน feel ไหนวะเนี่ย
มัน feel แบบเก็บกระป๋องอะ
และกระป๋องไม่แพงนะ
แต่ราคาสองพัน
ราคาสองพันเยน
สองพันเยน
หกร้อย
โคโลนสมัยก่อน
พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
เอ้ยเขาเรียกไม่โคโลนมันคือ
เออก็
after shave
After shave
after shave
กลิ่นมันยังอยู่เลย
เออว่ะแต่อย่าใช้เลย
ผมก็ไม่ใช้นะ
อย่าเลย
มันก็ไม่ได้วินเทจถึงขนาดต้อง
ใช่ปะ
after shave ปีห้าศูนย์นะ
เออนั่นน่ะ
คือเก็บโชว์เฉย
เออ
ไปครับ
ไป
ไปถึงมุมที่ผมเนี่ยแบบว่า
ซีด
ซีดเหรอจ้าพี่ป๊อกมา
ซีด
ฮะ
อันนี้คือโชว์อย่างเดียว
อันไหน
เนี่ย
เปล่าพี่ผมเอาไปขี่มาวันนั้นมันเป็นลิฟต์มันกดลงไป
ลิฟต์อะไรวะนี่เหรอนี่ลิฟต์เหรอ
ลิฟต์ เออนี่
โอ้โหมันมี
อ๋อ ก็คือถ้าจะเอาไหนขึ้นมาโชว์ก็คือขึ้นลิฟต์ขึ้นมา
ใช่พี่ ถ้าจะเอาลงต้องก็ต้องไม่ถอยคันล่างนะตอนนี้มันถ้ากดไปก็
อ๋อ
ก็จะ
ทับ
แกร็บ
จุบกัน
ทับ
คันล่างเลยอ๋อ
ก็จะจุบกัน
เห็นอยู่พี่โอค่ะ
ครับ
พี่โอควรไปป้อนอาหารลูก
เออ
ตอนนี้ลูกหิวมัวแต่โม้กับพ่อ
ฉันรู้แล้วว่าวันนี้การมาบ้านมาริโอเป็นเหมือนสวรรค์ของเธอ
ยังดีว่า
เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าต้องการแบบเนี้ยให้โทรแล้วบอกว่าโอ้โอ้อยู่บ้านไหมพี่ขอไปเสพสุขหน่อย
เฮ้ยอยู่แต่นี่เจ๋งมากนี่ไม่เคยคิดเลย
อันนี้เจ๋งมาก
ตัวเป้าหมายที่เราเตรียมมาเนี่ยยังไม่ได้อยู่ที่ห้องนี้ ห้องนี้เป็นแบบว่าเซิร์ฟเซิร์ฟเหมือนเป็นแค่ชั้นลอยเท่านั้น อันนี้มันคือตัวที่ไปอยู่ในห้องพิเศษ เดี๋ยวเราไปลูกกัน
เดี๋ยวขอไปให้กำลังใจพี่โอป้อนข้าวลูกก่อนนะ ถ้าใครอยากรู้ว่ามาริโอป้อนข้าวลูกเราเป็นยังไงก็ไปดูที่โอลันลา
ไม่น่าไหวแล้ว
นี่เอาแล้วถึงเวลาแล้วนี่คือ moment moment ที่เราเตรียมมา moment ที่เราเตรียมมากับพี่โช นี่ ขอให้สำเร็จนะจ๊ะ
สายของเล่น
เอ่ อ
นี่เขาเรียกว่า entrance
ทุกคนเก็บมือ เก็บมือเลยนะ เก็บมือ โอ้ข้างบนก็มีนะ
อะไรบ้างอะ
มิกกี้เมาส์ป่ะมิกกี้เมาส์
พี่มีใคร
นี่คือห้องไว้เก็บของเล่นเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ตอนออกแบบก็คือโอ้ของของเยอะไงพี่ก็เลยบอกให้เขาทำชั้นเยอะๆ
โอ้ my
โอก็เลยวางไว้อย่างเงี้ยแต่ไม่
เวฟคอสามอัน
ไม่จับน้อง
นี่บอกมีอยู่ฮะสามอันนะแพงมากเลยนะตอนเนี้ย
มี มียะ น้องไปเอามืออะไรมา
เฮ้ย
น้องไปเอามืออะไรมา
เฮ้ย มือใครอะ
น้องไปเอามือนี่มือคอปะเนี่ยตัวไหนเนี่ยน้อง
นี่เล่นตัวแพงเลยเนี่ยเนี่ย
น้องมีญ่าไปดึงมือมาจากตัวไหน
เนี่ยแล้วมันมาจากตัวไหนอะพี่ว่าจะรู้ไหมเนี่ย
เนี่ย
เนี่ย นี่มันคอเลยนะลูก
นางไปนางไปหยิบมาจากตัวไหนก็ไม่นาง
มีย่าเอามาจากไหนครับ
ตรงนี้ตรงนี้ตัวนี้ตัวนี้มีมืออยู่หรือเปล่าตายแล้ว
นี่ไปหยิบมาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้นี่ไง โยจำได้ปะ
ทำไม่ได้เก็บไว้ก็ได้วางไว้อย่างเงี้ย
ฮะ
โอ้พี่ขอโทษ
เร็วเมียขอโทษก่อนแล้ว
ตัวหนูตัวไหนหนูถือหนูเคยเอามาจากไหน
น้องไม่รู้ อายตายแล้ว
เมียขาเมีย
นี่ตัวถึงแสนไหมเนี่ยตายแล้ว
โอ้พี่ขอโทษ
เป็นไรครับพี่
ออกออกออกเลย
ออกเลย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 
ออกก่อนเลยไป
ไอ้ยะ
อุ้มอุ้มให้หมด
เสร็จกัน
โอ้ตายแล้วเมีย เมียบอกว่าอะไร
กินไอติมหน่อย
อ๋อมามีรู้แล้วมียบอกว่าอะไร มียบอกว่า มียแกล้งพี่โอแกล้งพี่โอ มีย
แกล้งพี่โอลูก
มียแอบเอามาจากที่บ้านเองเป็นแผนของมีย พวกหนูซื้อมาเองเลยพี่เป็นของก๊อฟ
พี่ให้พี่โก้ถ่ายรูปพี่ดูแล้วพี่เอาพี่บอกโอเคได้เดี๋ยวผมจะทำให้เหมือนตัวนี้ผมจะเอามือตัวนี้แล้วพี่ก็มายืนยืนบังๆมันตัวไหนวะตัวไหนวะ
ไม่ตอนแรกอะผมมาตกใจแต่มาเกมอย่างเดียวพี่ตะกล้องอะเขาหยิบใส่กระเป๋าคืน แล้วผมก็
ใส่กระเป๋าไง
พี่จริงอะไอโยนลงไปแล้ว
โยนไปแล้วรอบ
โยนไปแล้ว
กี้โยนให้แล้ว
ใช่ เอ้ามีย่าหนูไปหยิบอะไรมาลูก
เขาแรปอะ
มีย่า เนี่ยนี่นี่ไปหยิบทำไม
มันไม่มีคนสนใจเลยผมก็เลย
ไม่ผมก็เหวอไปแล้วใจนึงแต่ผมว่าไม่เป็นไรว่าหลานทำหักเหลือต่อแล้วพอพี่เขาหยิบไม่ใช่แล้วต้องมีอะไร ไม่แล้วมันเหมือนมากอะ
หามาได้ยังไงอะ
คือเหมือนเลยอะไซส์ต่างกันหน่อยเดียวอะ
แขนก็มีเนี่ย
เพราะว่าไซส์อะถ้าเกิดมาทั้งตัวโอจะดูออกว่าเฮ้ย
อ๋อมันปลอมใช่ป่ะ
มันคนละสีเออมันคนละไซส์
เอาหักออกเอาเฉพาะมือเท่านั้น
ลงทุนจริงๆเลย
แล้ว
ยูทูบเบอร์เลยเนี่ย แน่นอนจริงนะเนี่ย
ก็เมื่อกี้เนี้ยตอนที่ถามมีย่าว่าหนูหนูไปเอามาจากไหน แล้วมีย่าเขาก็วิ่งมาตรงนี้แล้วเขาบอกว่านี่เพราะว่ากี้อ่ะ
อ๋อหยิบให้ตรงนี้
ใช่กี้หยิบมาให้เขาตรงนี้เขาเลยบอกว่านี่
อ๋อ
นี่
เขาจำได้
เขาจำได้เขารู้
พูดความจริง
ส่วนคนนี้รีบวิ่งมาหาที่เลยรีบเหมือนแบบประมาณว่าแบบไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมนะแม่แม่ไม่ใช่ผมนะพอแต่ดีบอกว่าไปไปออกไปเลยเขาเลยไปก่อนชาวบ้านเลยไปก่อนเพื่อนเลย
พักเพนก่อนเลย
ไม่ถ่ายแล้วนะเพราะว่าที่จริงมีแค่นี้แหละคือจะแกล้งพี่โอ๊ตไม่ได้จะคุยเรื่องของเล่นอะไรหรอก
เหรอ
ใช่อันนั้นคือหลอกลวง
ต้องบอกว่าพวกเราเนี่ยทำค่อนข้างค่อนข้างเต็มที่นะฮะภรรยาผมก็ค่อนข้างเต็มที่ลูกๆผมก็ค่อนข้างเต็มที่
ใช่
มาผิดที่ตากล้องนะฮะ ตากล้องผม ผมบอกเลยนะฮะ
ก็ผมกลัวผมกลัวไม่เนียนก็พี่ทิ้งตั้งแต่ผมก็
คือตอนแรกฉันกะจะทิ้งไปตรงนี้เว้ยแต่พอทิ้งไปตรงเนี้ยมัน สไลด์อ่ะพื้นเขาลื่นอ่ะ พื้นไม้เขาใหม่อ่ะ
ไม่แล้วพอเขาเก็บไปเขาก็นึกอ๋อพี่เขาคงเก็บคอด้วยเหมือนกันมั้งเขาคงแบบเอามาจากบ้านมั้งเอามาให้เด็กเล่นเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเอาเป็นว่า mission กึ่ง complete กึ่ง fail แล้วกัน
ครึ่งครึ่ง
ครึ่งครึ่งครับ
แค่นี้ happy ละเราไปละ
ครึ่งครึ่งครับ ขอบคุณนะครับมาริโอ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณนะคะ
ที่ให้พาให้ให้ให้หลานมาเล่นที่บ้าน
แล้วก็ถ้าชอบแบบคอนเทนต์แบบสนุกสนานแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ
กดไลค์กดแชร์
กดสับตะไคร้ให้ด้วย
ต้อง ใช่
กดกระดิ่ง
แล้วก็
กดกระดิ่ง
แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูโอลันลาด้วย
ต้องถูกต้องไปดูโอลันลาว่าจะเอาหลานอยู่ไหม
เออ
แล้วก็อย่าลืมดูป๊อกกี้ on the run
เออ
เออ เอา
โอเคอ่ะทุกคนบ๊ายบายกันหน่อยเลยบ๊ายบาย
ไปละบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เมียบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในกระโจมกันนะคะ อ้าวน้องน้องหนีไปไหนแล้วอ่ะมามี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  จะเอ อ้าวใครมา
ฮัลโหล
โอ้ daddy มาแล้ว
ผมเนี่ยไปซื้อของมาให้คุณนะผมเนี่ยจะทำอาหารให้คุณบ้าง
ฮะ โอ้ my god ไม่น่าเชื่อวันนี้เหมือนถูกหวย
ดีไหมครับเมียครับ เมียพอไหมครับ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการครัวคุณต๊อกครับ
โอ้
วันนี้เนี่ยผมมีผู้ช่วยนะฮะราศีนะฮะจะมาทำการไม่ได้หรอ
อ้าว ไปไหนบอกว่าทำให้อ่ะ
ที่รักรู้ไหมที่ย้อนกลับไปสมัยที่ผมเนี่ย เจอผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องเลยเชิญคุณนะคะ
ครับผม
ทำการล้างผักเลยจะใช้ดิฉันทุกเรื่องไม่ได้
ครับผม เดี๋ยวล้างโชว์เดี๋ยวล้าง
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวล้างโชว์เหมือนเวลาผมอาบน้ำอ่ะคุณเข้าใจไหมเวลาผมอาบน้ำเนี่ยหลายๆคนไม่รู้เลยผมจะเล่าให้ฟังเวลาผมอาบน้ำเนี่ยนะฮะ
เออ
มีผู้หญิงคนหนึ่งอะนะเข้ามาแล้วก็เข้ามาเช็คระหว่างที่ผมอาบน้ำเสร็จเนี่ยนะ เฮ้ยแห้งหรือยัง
เช็ดตรงนั้นหรือยังเช็ดตรงนี้หรือยังเช็ดตรงนู้นหรือยัง
ไอ้ตรงนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้มันตรงไหนนะต้องไปคิดกันเอาเองแต่เขาจะเป็นเหมือนตำรวจเนี่ยนะฮะที่เข้ามาตรวจตลอดเวลาว่าผมไม่ได้ทำความสะอาดล้างและแห้งหรือยังนะฮะ
ไอ้ก็แค่เช็คว่าเช็ดตรงนี้สะอาดหรือยังแห้งหรือยังถูสบู่หรือยัง
โถ แบบนี้เลยใช่ไหมเรียบร้อย
เอ้ย เสร็จอะไร
อ้าว
ล้างแค่น้ำได้ยังไงบี
อ้าวทำไมอ่ะ
โอ
เราต้องเท้ต้องเทน้ำออกสลัดให้ออกก่อน
ย ไม่ใช่ ยูจะละแค่ล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวไม่ได้ยังไงพวกผักผลไม้เนี่ยมันก็มีพวกสารตกค้างอยู่มันไม่ปลอดภัยบียูต้องตัวนี้เลย
อะไรอ่ะ
Arm and Hammer Baking Soda Shake
คุณจะทำโซดาเหรอ
ไม่ใช่โอ้ยอยากจะให้ดูแค่น้ำเปล่าอ่ะสิ่งสกปรกมันเยอะใครบอกว่ามันไม่มีสิ่งสกปรกขอช้อนโต๊ะช้อนหนึ่ง นี่สักประมาณนี้นะคะ ใส่เข้าไป โอเคเรียบร้อยแค่นี้ที่จริงไม่ได้ต้องแบบถูเถออะไรหรอกก็แค่แช่เอาไว้สิบนาทีแล้วเดี๋ยวเราก็ได้นะจ๊ะระหว่างรออยู่ก็ช่วยมาแทงรูให้ไอหน่อย
อะไร สิบแปดบวกแล้วนะเนี่ย
แทงรู
ที่รัก
มันไม่ได้สิบแปดบวกจะให้สอยเข็มให้
คุณจะให้ผมทำไปเพื่ออะไรดีกว่า
เย็บเสื้อให้ลูกนิดหน่อย
คุณเนี่ยนะจะเย็บเสื้อให้ลูก
เดี๋ยวนี้ลูกซน เล่นจนเป้าแตกเลยบิ
ว้าว รูมันอยู่ไหนวะเนี่ยมันเหมือนได้มันกลัวรูอ่ะที่รักก็พูดตรงเอ้ย เอ้ย
ขอบคุณนะคะ
ครับ
วางไว้อย่างนั้นก่อนเดี๋ยวค่อยมาเย็บเพราะว่าตอนนี้ผักได้พอดีเดี๋ยวเราจะเทน้ำออก โอเค เดี๋ยวขอเชิญคุณทำกับข้าวให้ผมได้เลยเดี๋ยวขอไปดูลูกๆก่อนว่านางอาบน้ำเสร็จหรือยังนอนหรือยังแล้วเดี๋ยวกลับมาดูนะ
ครับ
เชิญ
เอาโอเคที่รักมาเลยจ้าผักเขียวล้วนแบบที่คุณชอบเลย
สีโคตรประหลาดเลย
ฮะ อร่อยมากเลยอ่ะ
จะอ้วก เอามาจากไหนเอาซอสพริกมาใส่เนี่ย you ชิม you ชิม baby you ชิมของ you เลย baby you มานั่งตรงนี้เดี๋ยวนี้เลยนะ
ขอเซอร์ไพรส์คุณด้วยจานนี้จ้ะ จานนี้จ้ะเกือบไปแล้ว
โอ๊ย
ค่ะนี่ครับนี่ครับ
ขอชิมคำเล็กๆก่อนกลัว อืม เฮ้ยใช้ได้เลยนะ
เป็นไง
ใช้ได้เลย
เป็นไงรักผมขึ้นเลยไหม
รักขึ้นประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
รักอะล้างเนี่ยไอ้พูดตรงๆนะถ้าเกิดยูไม่อยู่นะไอ้ก็ล้างแค่น้ำเปล่าปกติ
ไม่ได้
ไอไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเขาต้องใช้อะไรแหละ
ไม่ได้ เราต้องใช้เบกกิ้งโซดาล้าง แล้วก็ต้องเลือกแบบยี่ห้อที่เรามั่นใจว่าดีอย่างตัว Arm and Hammer อย่างเงี้ยเขานำเข้าจากอเมริกา เขาก็มีแบบสูตรอื่นๆ ให้เลือกด้วยแบบว่าช่วยดูดกลิ่นในตู้เย็นอย่างแบบแม่บ้านยุคใหม่อย่างเงี้ย
แล้วซื้อที่ไหนครับแบบเนี้ย
ก็ซื้อตามร้านแบบห้างสรรพสินค้าทั่วไปอะไรอย่างงี้เนี่ยแหละค่ะคุณ อันนี้คุณชิม
ไม่เป็นไร
คุณต้องมา
อันนี้ผมชิมไปแล้ว
อ่ะ
ก็พอชิมเลย
อ่ะอ่ะอ่ะอยู่ตรง
อันนี้ไอ้ทำมาไอ้ทำมาสนุกสนุก
ไม่ได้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 
เป็นครั้งที่สองในชีวิตที่ผมได้มาอยู่ในเล้านะครับผมครั้งแรกมาเล่นคอนเสิร์ตนี่เล่นวันนี้เล่นวันนี้ ครั้งนี้ก็มาถ่าย เอ็ม วี ไม่ค่อยคุ้นเคยกับสถานที่แบบนี้จริงๆ
ไม่ค่อยคุ้นเคยนะฮะโอเค
ว่าไงจ้าน้องสาว
เออ อะไรครับ
วันนี้นะคะดิฉันเอ่อจะมาขาย drink นะคะ ถ้าเกิดเออครบร้อย drink เดี๋ยวฉันจะไปซักผลิต
ได้ความกรุณาพิเศษจากบ้านของพลอยชิดจันทร์นะฮะนี่เอารถมารับเลยนะฮะเนี่ยพรุ่งนี้เรามี mission ตอนนี้เรามาอยู่ที่โรงแรมที่ว่าณนิรันดร์นะฮะโรงแรมก็แบบว่าเป็น boutique hotel อ่ะเดี๋ยวนี้ก็จะไปไหนครับนี่ก็จะ อ๋อ อ๋ออยากไปอยากไปกลับอยากไปแล้วกลับด้วยนี่แหละครับ